ในปีพ.ศ. 2524 เกิดเหตุการณ์ที่แม้แต่ผู้คนในภูเก็ตบางคนยังไม่กล้าเอ่ยถึง เหตุการณ์ที่ไม่ได้เป็นแค่ไฟไหม้ธรรมดา แต่เป็นไฟที่เผาไหม้ความเจ็บปวด ความลับ และชีวิตของผู้หญิงหลายสิบชีวิตลงไปพร้อมกัน ซ่องโกเหล็ง ซ่องไม้ไผ่ที่ดูภายนอกเหมือนกระต๊อบหลังเล็กๆ ธรรมดา ตั้งอยู่ห่างจากย่านชุมชนไม่มากนัก แต่ไม่มีใครล่วงรู้เลยว่า ด้านในของมันคือ ขุมนรกของหญิงสาวที่ไม่มีทางเลือก ที่นี่คือสถานบริการที่รับหญิงสาวจากหลายพื้นที่ ทั้งจากภาคอีสาน ภาคเหนือ และประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาว หลายคนถูกหลอกมาว่าจะได้ทำงานดีๆ มีรายได้ส่งกลับบ้าน บางคนขายตัวโดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังขาย จนกว่าจะสายเกินไป หญิงสาวที่ไม่ยอมรับแขกจะถูกลงโทษด้วยความโหดร้าย ไม่ใช่แค่การดุด่าหรือทำร้ายร่างกาย แต่ถูกอดอาหาร ขังไว้ในห้องมืด และล่ามโซ่ไว้ที่ขา ให้รู้ว่าชีวิตนี้ไม่มีทางหนีไปไหนได้ หนึ่งในผู้รอดชีวิตเล่าว่า เธอเคยถูกล่ามอยู่ในห้องถึง3 วัน โดยไม่มีแม้แต่น้ำดื่ม เพียงเพราะเธอไม่ยอมยิ้มให้แขกคนหนึ่ง แต่แล้ว เช้าวันหนึ่ง ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เสียงไซเรนดังสนั่นไปทั่วเมือง ควันดำพวยพุ่งขึ้นเหนือหลังคาเมือง เด็กนักเรียนในโรงเรียนเทศบาลเห็นก่อนใคร วิ่งกันออกไปดูด้วยความตื่นเต้น ก่อนจะกลายเป็นความตื่นตระหนกเมื่อเห็นไฟกำลังลุกไหม้ ซ่องโกเหล็ง ไฟโหอย่างรวดเร็ว บ้านไม้ไผ่และหลังคาฟาง กลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี คนในละแวกนั้นพยายามวิ่งเข้าไปช่วย ทั้งชาวบ้าน เด็กเทคนิค กู้ภัย หลายคนฝ่าเปลวไฟโดยไม่คิดชีวิต รถดับเพลิงมาถึงช้าเกินไปสำหรับบางคน และเร็วไม่พอสำหรับหลายชีวิตที่ติดอยู่ข้างใน เมื่อเปลวไฟสงบลง สิ่งที่ทุกคนเห็นคือภาพที่ไม่วันลืม ศพของหญิงสาว5 คน ถูกนำออกมาวางเรียงกันริมถนน บางคนอยู่ในสภาพเปลือยเปล่า บางคนมีโซ่ล่ามขา บางศพนอนทับกันที่ประตูทางออก ราวกับพยายามจะหนี แต่ก็ไม่พ้น ทุกล็อกที่ใช้เป็นห้องรับแขก คือกล่องไม้ไผ่ขนาดเล็กเท่าห้องขังหนึ่งคน ข้าวของส่วนตัวของหญิงสาวยังหลงเหลืออยู่ ตุ๊กตาตัวเล็กๆ จดหมายจากบ้าน ผ้าเช็ดหน้าผืนเดียวที่พับเก็บไว้ ด้านหลังซ่องมีบ่อปูนหลายหลุม เจ้าหน้าที่ทุบพื้นปูนเพื่อสำรวจสิ่งที่อยู่ข้างใต้ และสิ่งที่พบก็คือ เศษกระดูกมนุษย์นับถ้วน บางชิ้นเป็นกระดูกเด็กทารก บางศพยังอยู่ในระยะเน่าเปื่อย ใครบางคนถามว่า ที่นี่คือซ่องหรือคือหลุมศพหมู่ แล้วใครคือผู้ที่เผาซ่องแห่งนี้ มีคำเล่าจากหญิงขายบริการรายหนึ่งว่า เพื่อนของเธอซึ่งถูกบังคับให้ขายตัวมานานหลายปี เคยพูดกับเธอว่า วันหนึ่ง ฉันจะเผาที่นี่ให้หมด ไม่อยากให้ใครต้องมาอยู่แบบเราอีก วันนั้น เธอขอไฟแช็กจากแขกที่เสร็จกิจแล้ว บอกว่าอยากจุดบุหรี่ แต่แท้จริงแล้ว เธอใช้มันจุดฟางในห้องที่ตัวเองอยู่ เธอเริ่มจากล็อกเล็กของตัวเองก่อน ก่อนที่ไฟจะลุกลามไปทั้งซ่องอย่างรวดเร็ว แขกบางคน และหญิงบริการที่ไม่ถูกล่าม สามารถวิ่งหนีออกมาได้ทัน ในสภาพกึ่งเปลือย บางคนมีแต่ผ้าห่มคลุมตัว แต่คนที่ถูกล่าม คนที่ถูกขังในห้องล็อก ไม่มีใครหนีรอด หลังเหตุการณ์นั้น เจ้าของซ่องถูกจับกุมและถูกตัดสินจำคุกกว่า 10 ปี แต่ไม่มีใครแน่ชัดว่า เขาชดใช้กรรมทั้งหมดแล้วหรือยัง พื้นที่ซ่องโกเหล็งถูกไถกลบ เตรียมขายเป็นที่ดินใหม่ แต่ผู้คนในพื้นที่ยังพูดกันว่า ในยามค่ำคืน จะมีเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังมาจากพื้นที่เดิม บางคืนมีคนเห็นเงาดำยืนอยู่ริมป่าไผ่เก่า มองมาที่ถนนอย่างเงียบงัน มีคนป่วยโดยไม่มีสาเหตุ มีคนฝันเห็นหญิงสาวผมยาว เดินร้องไห้ตามหาแม่ ไฟไหม้เผาซ่อง แต่ไม่เคยเผาความทรงจำเหล่านั้นได้เลย และคำถามที่ยังไม่มีคำตอบก็คือ หญิงสาวคนนั้นที่จุดไฟเผาซ่อง เธอรอดหรือเธอตายไปพร้อมไฟ